คุณเฟื่องพรุ่งนี้วันหยุดไปขี่รถเล่นด้วยกันไหมพี่
โอ้ งานพี่ยังเหลืออีกเพียบเลยว่ะบอล เอางี้ฉายเดี่ยวไปก่อนแล้วกัน
ได้ครับผม
โชคดีน้อง
ไบเกอร์ทุกคนเลือกที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปพักผ่อนด้วยกัน แต่สำหรับผมทำไมต้องเป็น Scrambler การเลือกรถสักคันผมมองที่ดีไซน์เป็นอันดับแรกเลยครับ ด้วยการออกแบบที่ยังคงความเป็น Heritage Bike ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แต่มีการเพิ่มเทคโนโลยีแบบจัดเต็มไว้ภายใต้ความคลาสสิกตั้งแต่หัวจรดท้าย เริ่มตั้งแต่ไฟหน้าทรงกลมที่มีการเพิ่ม Daytime Running Light ให้ตัวรถดูมีความโดดเด่น เรือนไมล์ทรงกลมที่สามารถแสดงค่าต่างๆของตัวรถผ่านจอดิจิตอล แต่ยังคงความคลาสสิกด้วยการแสดงผลความเร็วแบบเข็ม ไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบใหม่ โช้คคู่หน้าแบบ telescopic รองรับการเดินทางแบบ All Terrain ด้วยล้อซี่ลวด tubeless ขนาดล้อหน้า สิบเก้า นิ้ว ล้อหลัง สิบเจ็ด นิ้ว สีทอง รับกับสีถังน้ำมันสีเขียวคาดด้วยลายเส้นสีเหลือง และเบาะหนังด้านสีน้ำตาล ให้อารมณ์คลาสสิกกับตัวรถได้อย่างลงตัว สำหรับในส่วนของเครื่องยนต์ เจ้า อาร์ ไนน์ ที Scrambler ตัวใหม่ ยังคงเลือกใช้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์พิกัด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศโดยมี oil cooler เพื่อยังคงคอนเซปต์ความเป็น Heritage Bike ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่มาพร้อมท่อไอเสีย Akrapovic ทรงคู่ยกสูงตามสไตล์ Scrambler พร้อมด้วยมาตรฐาน Euro ไฟว์ และ BMW Motorrad ได้มีการปรับรายละเอียดในเครื่องยนต์โดยเพิ่ม Riding Mode Pro ซึ่งควบคุมผ่านคันเร่งไฟฟ้า ซึ่งมีหลายโหมดการขับขี่ให้เลือก Rain Road Dirt ซึ่งคุณสามารถเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละวัน ทำให้การขับขี่ง่ายและสบายมากขึ้น เนื่องจากตัวรถมีการใส่รายละเอียดเรื่องความปลอดภัยมาเต็มที่ อย่างระบบเบรกหน้าหลังจาก Brembo ระบบ เอ บี เอส Pro และระบบ เอ เอส ซี ทำให้ผมควบคุมรถได้สนุกและมั่นใจยิ่งขึ้น และการพักผ่อนด้วยมอเตอร์ไซค์ของคุณเป็นแบบไหนเหมือนกับผมไหมครับ